สวัสดีค่ะ พัทยาประเสริฐนวคุณนะคะ ผู้อำนวยการฝ่าย Product and Channel Management นะคะ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน V ค่ะ ก็ขออนุญาตเล่าสั้นๆเกี่ยวกับบลจน้องใหม่นิดนึงนะคะ บลจ V ค่ะ จัดตั้งในช่วงเดือนมีนาคม สองพันสิบเก้า นะคะ โดยมีสัดส่วนผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะคะ คือ เค ที บี โดยมีสัดส่วน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถือหุ้นโดยผู้บริหารนะคะของบลจ V ค่ะ ปัจจุบันค่ะ Asset Under Management นะคะของบลจ V อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย กว่าล้านบาทค่ะ แล้วก็มีกองทุนนะคะ on shelf ทั้งหมด สิบแปด กองทุนด้วยกันค่ะ ในวันนี้นะคะทางบลจ V ก็ขอนำเสนอเกี่ยวกับสองกองทุนนะคะ เป็นกองทุนเพื่อการลดหย่อนภาษีนะคะ เพื่อการเลี้ยงชีพ อาร์ เอ็ม เอฟ นั่นเองนะคะ โดย สอง กองทุนนะคะ ก็คือกองทุน WE-GOLD แอนด์ Silver Equity เพื่อการเลี้ยงชีพค่ะ ชื่อสั้นๆว่า WE-GOLDRMF นะคะ ส่วนอีกกองทุนหนึ่งนะคะ คือกองทุนเปิด We Global Equity เพื่อการเลี้ยงชีพนะคะ ชื่อสั้นๆว่า We Global EQRMF ค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะ ในการที่จะนำเสนอกองทุนแรกก่อนเลยนะคะ กองทุนเปิด We Gold and Silver Equity เพื่อการเลี้ยงชีพนะคะ WE-GOLDRMF เนี่ยเป็นการทำ Asset Allocation ค่ะ เป็นการกระจายลงทุนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งเงินแท่งนะคะ หุ้นเหมืองเงินและหุ้นเหมืองทองค่ะ โดยที่เราลงทุนผ่าน Master Fund นะคะ คือกองทุน Mirrent Gold and Silver นะคะ จากการกระจายการลงทุนเบื้องต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในหุ้นเหมืองเงินเหมืองทอง ทองคำแท่งแล้วก็เงินแท่งเนี่ย ทาง Master Fund ค่ะ จะดูตามสภาวะเศรษฐกิจ มีการปรับพอร์ตนะคะ แบบ dynamic ก็คือขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าเป็นแบบไหนนะคะ เพื่อที่จะ weight สัดส่วนไปตามสัดส่วนการลงทุนต่างๆ ตามสภาวะเศรษฐกิจ อย่างเช่นในปัจจุบันนะคะ ที่ Real Yield ยังอยู่ในระดับต่ำนะคะ ก็เป็นปัจจัยในการเอื้อให้กับไม่ว่าจะเป็นทองคำก็ดีนะคะ หรือว่าเงินก็ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนการลงทุนหลักๆค่ะ กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปัจจุบันลงทุนในหุ้นเหมืองเงินและหุ้นเหมืองทองค่ะ แล้วก็อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในบุลเลียนนะคะ ก็คือทองคำแท่งหรือเงินแท่งนั่นเองค่ะ หลายๆท่านอาจจะมีคำถามนะคะว่าพวกหุ้นเหมืองเนี่ยเขามีวิธีการยังไงทำไมถึงน่าสนใจในการลงทุนนะคะ หุ้นเหมืองเงินหรือหุ้นเหมืองทองเนี่ยค่ะ เวลาณราคาหน้าเหมืองเนี่ยในการขุดไม่ว่าจะเป็นเหมืองเงินหรือว่าเหมืองทองเนี่ยราคา operation cost หน้าเหมืองเนี่ยราคาค่อนข้างต่ำค่ะ แต่เมื่อเวลาที่เขาขายกับเข้าสู่ในตลาดเนี่ยเขาก็จะได้ราคาตามราคาตลาดจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมี gap นะคะของทางด้าน profit อยู่ เพื่อเป็นการ enhance return ให้กับตัวพอร์ตการลงทุนค่ะ กองทุนหลักเขาก็ได้เลยได้มีการกระจายการลงทุนไปในหุ้นเหมืองดังกล่าวด้วยนะคะ ก็เป็นอีก alternative หนึ่งนะคะในการติดเอาไว้ในพอร์ตการลงทุนเพื่อการเลี้ยงชีพของนักลงทุนทุกๆท่านนะคะที่ไม่ควรพลาดเช่นกันค่ะ สำหรับอีกกองทุนหนึ่งนะคะ We Global EQ RMF นะคะ ก็อยู่ระหว่างจัดตั้งพิจารณาจากกลตอยู่นะคะ อดใจรออีกนิดนึงค่ะ เราจะเสนอขายครั้งแรกค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ Key Investment Process หลักๆ ของของ Fundsmith นะคะ ในการสกรีนหลักทรัพย์เข้าสู่พอร์ตการลงทุนค่ะ อันแรกเลยค่ะ บริษัทดังกล่าวจะต้องมีคุณลักษณะที่เป็นบริษัทที่ดีนะคะ อันแรกคือมีกำไรจากการดำเนินงานค่ะ ในรูปเงินสดอย่างสม่ำเสมอและก็ยาวนานนะคะ ถัดมาธุรกิจต้องมีความได้เปรียบค่ะ คู่แข่งอาจจะลอกเลียนแบบได้ยากนะคะ ถัดมาของการเป็นลักษณะธุรกิจที่ดีเนี่ยก็คือมีการสามารถนำเงินสดเนี่ยไป reinvest ในการขยายกิจการได้นะคะ ส่วนสุดท้ายคือสร้างรายได้จากยอดขายปริมาณมากๆนะคะ ซ้ำๆได้สูงนะคะและสามารถคาดการณ์รายได้ได้ ปัจจัยที่สองค่ะ Don't overpay ค่ะ ดูความ attractive นะคะของ valuation ของตัวธุรกิจนั้นๆ บริษัทนั้นๆค่ะ ปัจจัยสุดท้ายค่ะ do nothing ค่ะ จะเมื่อเขาสกรีนเข้าสู่พอร์ตการลงทุนแล้วเนี่ย จะไม่มีการ market timing นะคะ หรือว่าซื้อมาในระยะสั้นๆ แล้วขายออกนะคะ ก็จะเป็นการลงทุนในระยะยาว คือซื้อมาแล้วก็ถือไปเลยยาวๆ ให้บริษัทนั้นมีการแสดงมูลค่าที่แท้จริงออกมานะคะ จากการเติบโตในแต่ละช่วงอันนี้ก็จะเป็น key process investment หลักๆนะคะของทางด้านกองทุนหลักค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะพอร์ตการลงทุนค่ะ เขาก็จะสกรีนจากหลายๆ บริษัทหลักทรัพย์นะคะเข้าสู่พอร์ต ในพอร์ตการลงทุนค่ะ มีบริษัททั้งหมด ยี่สิบถึงสามสิบ หลักทรัพย์ด้วยกัน Top ทรี Holding นะคะก็จะมีอาจจะเป็นชื่อที่คุ้นหูกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft นะคะ PayPal หรือ Facebook นะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นธุรกิจที่มีความแข็งแกร่งนะคะ ลอกเลียนแบบได้ยาก แล้วก็มีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าดูตาม country นะคะว่าลงทุนในประเทศไหนเป็นหลักนะคะ หลักๆก็จะอยู่ใน ยู เอส ประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ และถัดมาก็จะเป็น ยู เค นะคะสำหรับกองทุนนี้ก็จะเลือกลงทุนเฉพาะในประเทศหุ้นในประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ ก็บลจวีค่ะ ก็ขออนุญาตฝากทั้งสองกองทุนนี้ไว้ให้กับนักลงทุนทุกท่านในการพิจารณาเข้าสู่พอร์ตเพื่อการเลี้ยงชีพ RMF ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ